ใช้สูตรของแม่ แม่ทิ้งไว้ให้เป็นหนังสือแล้วเราก็มาแกะเอาว่าอันนี้ใส่อะไรก็พัฒนาขึ้นมาจากเครื่องยาไทยกลายเป็นบวกกับเครื่องยาจีน ก็เลยกลายมาเป็นสูตรแบบนี้
ร้านเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นยาจีน นั่นก็คือร้านเหน่งรสเยี่ยมนั่นเองครับโอ้โหมาถึงหน้าร้านก็กลิ่นหอมยาจีนเนี่ยตลบอบอวนเลย มาเริ่มที่เกาเหลาเนื้อกันครับ มาดูครับ นี่ภายในเกาเหลามีอะไรบ้างมีเนื้อสดนะครับนี่โหชิ้นมาเบ้มๆเลยใหญ่ๆมีเอ็นเปื่อยเนื้อเปื่อย นะแล้วก็ลูกชิ้น เอ็นตุ๋นเอ็นตุ๋นมาครับคุณผู้ชมไปครับ เอ็นคือเปื่อยมากคุณผู้ชมเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นมา ว้าว เปื่อย เฮ้ยอร่อยแบบน้ำซุปมีความหวานกลมกล่อมแบบมันซึมเข้าเนื้ออะผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นะครับเป็นซี่โครงหมูตุ๋นใหญ่ๆเลยมาครับคุณผู้ชม ไปแล้วครับ เขาตุ๋น แบบจนมันเปื่อยจนน้ำซุปมันซึมเข้าเนื้อแล้วมันกินคู่กับอะไรมันอร่อยครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าอร่อย ซี่โครงหมูตุ๋นที่ทางร้านให้มา3ชิ้นใหญ่ๆครับดูมาดูความเปื่อยของหมูตุ๋นหน่อยมา ผมไม่ไหวแล้ว มันนุ่มละลายในปาก
ศรีสวัสดิ์ชวนชิม เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย